ถ้าหนูเป็นเด็กดื้อพี่แฮนจะจัดการหนูยังไงคะ จัดการยังไงหรอ จะเคียนเธอไอเด็กเวร ชินจ้ะ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ มาได้ไง
มีการ์ด
ขอบคุณนะคะ ค่ะก็สำหรับ งานมงคลสมรสที่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ งงแล้วสิว่าใครให้มา
spoil เพลงใหม่หน่อยตาออม
เออ
เอ๊ะเพลงเดียวกันหรือเปล่านะ
นี่คือเพลงใหม่
เป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
เยอะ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 
ยัง
เออ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เมื่อกี้เขาซ้อมหรือเปล่า อาจจะยังไม่
งูมีหูไหม แล้วมันก็เขียนให้ แค่นี้ จากนั้นมันก็จะบอกว่า โง่ เอา งู ไม่ใช่โง่ จะมันเงือกเด้กูโก้ งู งู เออ <laughs> ตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ งูมีหัวไหม ก็มีหัวสิเขาบอกหู <laughs> เป็นแบบนี้ตลอด มันเป็นแบบนี้ตลอดนะ งูมีหูไหม หู มีสันหลังมีหงอนอะไรเนี่ย หู ไหม งูไม่มีรูหูแต่ได้ยินนะ มันบอก เขาบอกแค่นี้แหละ เออ จบบริบูรณ์ โอ้ย จะเป็นซาดเด
คนตรงหน้าหล่อจัง แล้วคนตรงนี้ไม่หล่อ
ใน4EVE หมั่นไส้ใครที่สุดแฮนน่าชอบทำอะไรหน้าหมั่นเคี้ยวแบบ ทุกคนเราจะมาพูดถึง position ตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือพี่มายบอกว่าพี่มายนิสัยแมนกว่าใช่ไหม ส่วนโจอ่ะจะมีความเป็นผู้หญิงกว่า ใช่ แต่ว่า <laughs> คือพอมันอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ พี่มายอ่ะเป็นสาว ที่มีความแมน ส่วนโจอ่ะ เป็นผู้ชายที่มีความสาว
ถูก ซึ่ง
เข้าใจปะคือถ้าพี่มายอ่ะ คือพี่มายจะเป็นคนที่แต่งตัวสาว แต่ว่าจะมีลุคที่เขาแมน ก็คือเป็นสาวที่เป็นแมน แต่ ใช่เราก็จะเป็นลุคอย่างนี้ที่มีความอ่อนหวานกว่า ก็คือผู้ชายที่น่ารักอ่ะ กับผู้หญิงที่แมนอ่ะ งงอะงงวะ คือเราอ่ะเป็นผู้ชายที่น่ารัก แต่พี่มายเป็นผู้หญิงที่แมนทุกคนเข้าใจปะซึ่งเราก็ต้องเรียนตาม position
เอ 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 วันนี้ แฮนนาจะมาแรปในไลฟ์อันสุดพิเศษนะคะ อยากให้ทุกคนนะร่วมมือกันอพิมพ์ข้อความมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยววันนี้แฮนนาจะอ่านยาวๆไปนะทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่า โยจัดไปอ่ะห้าห้าเอเอาสิ I love you นะ bye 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 ยายกินลำไยน้ำลายลายอะใหญ่ย้อยให้พูดอะไรวะแรปเปอร์สายหายจัดไปแฮนนาเลิศสุดเอ้ยไอ้ก็ว่าไป ไปให้สุดแล้วก็หยุดที่กามค้าง นางเจอดาวเดี๋ยว The Rapper หาแน่ ระนองระยองพิยาแฮนนาขอร้อง5565โยโยโจโจอะไรว่าเหลือ1 นาที 57ด้วยโอ้ยตายแล้ว